สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตต้นพรุนหรือต้นพลัมนะครับ ที่ เคยได้ทำ คลิปไปในรอบที่แล้วนะครับ เป็นพัฒนาการนะครับอันนี้เขาติดลูกขนาดเล็กๆนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีนะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ผลผลิต ของปีนี้นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็น ปีแรกก็ได้ เมื่อปีที่แล้วเป็นการทดลองเฉยๆก็มีลูกเล็กๆติดอยู่แต่ว่า มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เราไม่ได้ดูแลรักษาเต็มที่แต่ว่าปีนี้นะครับ จะพยายามที่จะ ดูแลนะครับ จะบำรุงให้เต็มที่นะครับว่า เพื่อจะได้รู้ว่า ผลผลิตจริงๆนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ พรุนนะครับพรุนหรือพลัมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ ก็มีอยู่เยอะครับ มีอยู่หลายกิ่งนะครับ ก็จะทยอย บานดอกแล้วก็ ดอกที่มันเป็นดอก ตัวเมียนะครับ มันก็จะติดลูกนะครับ ส่วนดอกที่เป็นตัวผู้ก็จะ ร่วงโรยไปนะครับ มาดังตัวอย่างที่เห็นนะครับคือนี้ อันนี้ก็คือผลผลิตนะผลขนาดเล็กนะครับ ที่เขาได้ติดเข้ามาในรอบนี้นะครับ รอบแรกนะครับ ถือเป็นรอบแรก รอบแรกหรือรุ่นแรกนะครับที่ เขาเริ่มติดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม พรุนพลัมนะครับ